จะรู้ได้อย่างไรว่าร่างกายขาดโปรตีน โปรตีนครับเป็นสิ่งที่สำคัญแก่ร่างกายของเรา โดยเฉพาะครับยิ่งเกี่ยวกับการลดน้ำหนักการเผาผลาญการนะครับ การดูแลกล้ามเนื้อครับ หากคนที่กำลังให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ครับ ขาดโปรตีนไม่ได้เลยครับ ซึ่งโปรตีนเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างเนื้อเยื่อในร่างกาย เช่นกล้ามเนื้อเส้นผมผิวหนังคอลลาเจน เอนไซม์ แม้แต่ฮอร์โมนบางชนิดในร่างกายครับ จึงมีความสำคัญครับที่จะต้องทานโปรตีนนะครับ เพื่อนๆทุกคน หนึ่ง รู้สึกอ้วนขึ้นครับผม ในงานวิจัยครับ พบว่าคนที่ครับที่ขาดโปรตีนครับ มักจะทำให้การทานอาหารเพิ่มขึ้น มีน้ำหนักตัวและมวลไขมันเพิ่มขึ้นครับ การที่ทานโปรตีนสูงทำให้ร่างกายมีความอิ่มมากขึ้น จะทำให้ กินคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันได้น้อยลงครับ เนื่องจากโปรตีนจะช่วยป้องกันไม่ให้เรากินมากจนเกินไป เพราะโปรตีนจะช่วยทำให้เราเกิดความอิ่มนั่นเองครับ นอกจากโปรตีนยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด และรักษากล้ามเนื้อแล้วยังช่วยร่างกายมีการเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้นได้ทั้งวันและสามารถลดความอยากอาหารได้อีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน สอง อารมณ์แปรปรวนครับผม กรดอะมิโนครับเป็นตัวสร้างสื่อประสาทที่ควบคุมเรื่องอารมณ์ ซึ่งโปรตีนจะมีกรดอะมิโนอยู่ในนั้นครับ และโปรตีนจะเป็นตัวที่ช่วยให้สมองสังเคราะห์สารสื่อประสาทออกมา เช่น โดพามิน เซโรโทนินครับ ซึ่งช่วยสร้างความรู้สึกเชิงบวก สร้างความสงบ สร้างความสุขและผ่อนคลายความตื่นเต้นครับ พลังงานบวกให้กับเรานั่นเอง หากขาดโปรตีนไปการควบคุมอารมณ์ของเราก็จะไม่ดี อารมณ์เสียง่ายและวิตกกังวลบ่อยๆ อารมณ์แปรปรวนนั่นเองนะครับ เพื่อนๆทุกคน สาม แผลแห้งช้าครับผม การขาดโปรตีนครับ มักจะทำให้บาดแผลที่ได้รับบาดเจ็บนั้นหายช้าครับ ใช้เวลานานในการที่แผลจะสมานครับ หากกินโปรตีนอย่างเพียงพอกับร่างกายครับ สามารถช่วยซ่อมแซมร่างกายหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บได้ครับ เนื่องจากโปรตีนเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆครับ ซึ่งจากการวิจัยพบว่าการกินโปรตีนมากขึ้นในขณะที่ได้รับบาดเจ็บจะช่วยเร่งฟื้นตัวของการบาดเจ็บได้ดีนะครับ เพื่อนๆทุกคน สี่ เจ็บกล้ามเนื้อครับผม ในคนที่ออกกำลังกายหรือนักกีฬาครับ อาหารที่มีโปรตีนสูงมักมีประโยชน์มากกว่าอาหารที่มีโปรตีนต่ำครับ เนื่องจากโปรตีนเป็นตัวช่วยสำคัญในการสร้างมวลกล้ามเนื้อและรักษาพลังงานไว้ในร่างกายครับ หากกินอาหารที่มีโปรตีนต่ำ มักจะเกิดปัญหาเจ็บกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อลีบ เหนื่อยล้าได้ง่าย ร่างกายอ้วนขึ้นได้นะครับ เนื่องจากมีโปรตีนไม่เพียงพอต่อการสร้างพลังงานสร้างกล้ามเนื้อหรือซ่อมแซมเนื้อเยื่อของร่างกาย จึงทำให้เกิดปัญหาการออกกำลังกายได้นะครับ เพื่อนๆทุกคน ห้า ปัญหาการนอนหลับยากครับผม การที่เรานอนหลับได้ไม่ดีหลับไม่สนิทนอนไม่หลับครับบางครั้งอาจเชื่อมโยงกับระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ครับร่างกายมีการผลิตฮอร์โมนโคอร์ติซอลเพิ่มขึ้นและมีการผลิตเซโรโทนินลดน้อยลงครับซึ่งมีสารสื่อประสาทที่ทำงานด้วยกันสื่อสารภายในสมองที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับออกมาได้ดีครับและจะไม่ไปก่อกวนต่อระดับน้ำตาลในเลือดนอกจากนี้ครับโปรตีนช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้น้อยในระหว่างมื้ออาหารอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน หก ปัญหาการย่อยอาหารครับผม การย่อยอาหารครับหรือการเผาผลาญในร่างกายหลายอย่างมีความเกี่ยวข้องกับกรดอะมิโนครับหากเมื่อร่างกายเกิดความเหนื่อยล้ามีความทรุดโทรมอันเนื่องจากการขาดโปรตีนแล้วนั้น การผลิตเอนไซม์การหดตัวของกล้ามเนื้อในทางเดินอาหารและการย่อยอาหารจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน เจ็ด ปัญหาด้านกระดูกครับผม การที่ร่างกายครับมีโปรตีนต่ำหรือเสี่ยงก่อให้เกิดกระดูกหักง่ายครับกระดูกอ่อนแรงจนไปถึงกระดูกบางกระดูกพรุนได้ครับโปรตีนจึงมีความจำเป็นต่อสำหรับการดูดซึมแคลเซียมไปที่กระดูกและช่วยลดการเผาผลาญของกระดูกได้ครับการศึกษาพบว่าผู้สูงอายุครับมักมีปัญหาเรื่องกระดูกคือผู้ที่มีโปรตีนในร่างกายต่ำครับในงานวิจัยพบว่าการที่กินอาหารที่มีโปรตีนสูงจะช่วยรักษาการสูญเสียกล้ามเนื้อเนื่องจากอายุที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน แปด เส้นผมและเล็บไม่แข็งแรงครับผม โปรตีนครับเป็นส่วนสำคัญของเนื้อเยื่อเกี่ยวข้องกับผมเล็บผิวหนังคอลลาเจนรวมถึงอิลาสตินครับเมื่อร่างกายของเราขาดโปรตีนหรือกรดอะมิโนบางชนิดไป จะทำให้การซ่อมแซมบาดแผลหายช้าผิวหนังขาดความเต่งตึงเหี่ยวย่นเล็บหักและผมหลุดได้ง่ายนะครับเพื่อนๆทุกคน เก้า คอเลสเตอรอลสูงครับผม หากใครครับมีระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์สูงครับบางครั้งไม่ได้เกิดจากการรับประทานอาหารที่มีไขมันเพียงอย่างเดียวครับแต่ยังเป็นผลจากการอักเสบที่เพิ่มขึ้นความไม่สมดุลของฮอร์โมนและการทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงครับหากเรารับประทานอาหารที่มีน้ำตาล ข้าวขัดสีอาหารแปรรูปครับอาหารกล่องตามร้านสะดวกซื้อก็ยิ่งทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นได้ครับเนื่องจากตับและเซลล์ของเราครับไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับดังนั้นครับจึงควรทานอาหารที่มีโปรตีนสูงเพราะโปรตีนจะไปช่วยปรับระดับคอเลสเตอรอลให้ลดลงได้นะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน